สวัสดีครับขอต้อนรับท่านผู้ชมเข้าสู่เรื่องเล่าข่าวร้อนบริษัทโคมัตสุเซอิกิประเทศไทยจำกัดประกาศแจกโบนัสพนักงานใกล้จะสิ้นปีแล้วหลายๆบริษัทประกาศแจกโบนัสพนักงานกันแล้วแม้ว่าสถานการณ์โควิด สิบเก้า จะส่งผลกระทบต่อหลายๆอาชีพไม่เว้นแม้แต่พนักงานบริษัทแต่ถึงอย่างไรทางบริษัทก็ยังคงจ่ายโบนัสให้พนักงานเหมือนเดิมแถมเยอะมากๆด้วยอย่างเช่นบริษัทโคมัตสุเซอิกิประเทศไทยจำกัดโดยล่าสุดเพจหนุ่มสาวโรงงานได้โพสต์ข้อความระบุว่าก่อนหน้านั้นทางบริษัทที่หลายๆคนใฝ่ฝันอยากจะทำกันเป็นจำนวนมากก็แห่ไปสมัครงานที่บริษัทโคมัตสุเซอิกิประเทศไทยจำกัดในนิคมอุตสาหกรรมเหมราชอีสเทิร์นซีบอร์ดอำเภอปลวกแดงจังหวัดระยองซึ่งหลายคนอาจจะแปลกใจว่าทำไมถึงแห่มาสมัครงานมากมายเพียงนี้แต่เมื่อได้ดูเงินเดือนและส่วนต่างอื่นก็คงหายข้องใจได้ในทันทีโดยมีรายละเอียดว่าค่าอาหารห้าร้อยบาทต่อเดือนอาหารกลางวันฟรีค่ากะหนึ่งร้อยสิบบาทเบี้ยขยันสูงสุด สามพันหกร้อย บาทค่าเช่าบ้าน หนึ่งพันเจ็ดร้อย บาทต่อเดือนโบนัสสองครั้งต่อปีประกันชีวิตสุขภาพกองทุนสำรองเลี้ยงชีพชุดพนักงานรถรับส่งแอร์เบี้ยขยันไม่หยุดงานหกเดือนได้ สามพันหกร้อย มีเงินพิเศษให้อีก สามพัน ถ้าไม่ขาดลามาสายให้พร้อมกับโบนัสครึ่งปีกับปลายปีและถ้าไม่ขาดลามาสายสองปีจะได้ไปทำงานที่ญี่ปุ่นสามเดือนโบนัสปีหกสิบได้หกเดือนบวก สามหมื่นห้าพัน เห็นแบบนี้แล้วถ้าหากมีการเปิดรับสมัครอีกครั้งคาดว่าคนคงจะเยอะมากกว่าเดิมแน่นอนครับท่านผู้ชมล่ะครับมีความคิดเห็นอย่างไรกับเรื่องนี้ลองแสดงความคิดเห็นกันเข้ามาดูนะครับขอขอบคุณข้อมูลจากมุมข่าวขอบคุณครับ